ฝากร้านฝากร้านนี่คนกำลังถามหาอยู่เลยเนี่ย
อ่ะ ค่ะฝากเพจน้ำพริกพี่ญาคนรุมบายอ้อด้วยนะคะ ก็ตอนนี้วันนี้ของเต็มมีหมดทุกรสชาติ หมูกระจกกากหมูที่ขาดใครไม่มี
มีแล้ว
ที่ไหนก็มีแล้วมาสั่งได้เลยค่ะ
แล้วเขานะเอาไปขายจริงๆ
ครับ
มาซื้อที่โรงงานพี่ยาจริงๆ
เจอบ่อยครับเจอบ่อย
มาเฝ้าจริงๆ
เฝ้าวันนี้หนูมาตั้งแต่เจ็ดโมง สงสัยวันหลังต้องมาตีห้าแล้วมั้ง
กว่าจะได้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผม
คนรู้เหรอ
อุ้ยเดี๋ยวคนอื่นมาตีห้าตายแล้ว
เดี๋ยวก็ไม่ได้อีกหรอกเออ
<laughs>
เดี๋ยวเขารู้ว่าร้านเราเปิดตั้งแต่ตีห้าอย่าพูดดัง
เอาเหรอคะ
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
ป่านนี้เขารู้กันทั้งโลกแล้วแหละ
เอาพี่ยา ได้ยินได้ยินคนแบบตีห้าเออมาตีห้า
ดูบรรยากาศ
บ้าน
ตายแล้ว
นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผม วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาร้านพี่ญาคนรุมนะครับผมกับ
พี่เอกถ้าลูกค้ามาตีห้า
นี้นะครับ พี่ยาก็ เดินทักทาย เอฟ ซี นะครับผมให้ เอฟ ซี ได้ถ่ายรูปแจกลายเซ็นนะครับกับ พ่อค้า
ถ้าเรือที่พี่ยาเหรอ
นี่ดูดิดูดิมาตั้งแต่กี่โมง อ่ามาตั้งแต่เปิดร้านอ่ะ จะกลับกี่โมงวันนี้จะกลับกี่โมง รอหนังไก่ รอจนกว่าจะครบอ่ะไปซื้อกับเขาได้เลยฝากเพจฝากเพจ เบอร์โทรเบอร์โทร ไปไปหาน้องเขาเลย
ครับผมครับคุณลุงอร่อย
พี่ยาเราจะไม่ขายแล้ว นี่พี่ยาจะไม่ขายแล้วออนไลน์จะให้เขาขายกันแล้ว
ใช่ครับพี่ยาให้ลูกลูกลูกเอ่อลูกค้าพี่ยาได้ไปทำกำไรกันต่อครับ
ได้ ลูก
ไปเลยไปหา
ก็สามารถ
ไปหาลูกทีมพี่ยา
สั่งซื้อในลูกทีมพี่ยาร้านพี่ยาได้เลยนะ
อ่า
ไปชื่อน้องอะไร น้องปุ้ยน้องปุ้ย
ครับไปกดติดตามไปกดดูกันได้นะใครที่ใครที่ขายอยู่เป็นตัวแทนพี่ยาอยู่พิมพ์คอมเมนต์ไม่ได้เลยว่าเป็นตัวแทนพี่ยาอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เอ่อทางผู้ชม
ครับอีก
เอฟ ซี เข้าไปส่องกันว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าระวังเพจปลอมด้วยนะระวังเพจปลอมด้วยนะครับ เปิดแบบเล่นไปเลยนะเขาจะไม่ไหว
โอ้วันนี้ผู้คนยัง ดู
ลำไยสองกิโลต้องหาตัวแทน หาตัวแทนที่ต้อง หาตัวแทน
ดูทุกคน
โดนพี่ยาไทย
แต่ละคนแต่ละร้านนะครับผมก็จัดไปสองคันรถเลยนะครับ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับผม
สุรินทร์โอ้โห
มาจากสุรินทร์ มาคนสุรินทร์ไปซื้อกับพี่เขาได้เลย
โอ้โห มาแต่ที่นี่ เชียงใหม่เพิ่งกลับไป
ฝากร้านเลย
เยอะเยอะครับเสาร์นี้เยอะเลยมาได้ครับไปครับมาได้
ไปซื้อกับพี่เพลิงได้เลยคนสุรินทร์เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับคุณน้ำอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวไปเลยไปซื้อกับพี่เขาเลย
นี่ อันนี้สาขาสุรินทร์นะนะ
น้ำมาประจำร้านยา
ที่ไหนวันนี้อยู่ที่ไหน ฝากร้านโอ้ย
บ้านเมียเป็นเอกครับ อย่าอย่าลืมไปชิมลูกชิ้นนะครับคนอารามครับคนอารามขายอยู่
นี่นี่นี่อยู่ที่ไหนร้านอยู่ที่ไหนเปิดหน้าให้เขาเห็นหน่อยลูก ให้เขาเห็นหน้าหน้าตาแม่ค้าหน่อยฝากร้านเลยมีเพจไหม
มีค่ะ
ครับใครเข้ามาแล้วลอง
น้ำพริกพี่ญาคนรุม by แอนนี่
by แอนนี่ น้ำพริกพี่ญาคนรุม by แอนนี่ คนสระแก้วไปหาน้องเขาได้เลยชื่ออะไร
แอนค่ะ
ขายอยู่ตรงไหนครับ
ขายเอ่อออนไลน์ค่ะ แล้วก็ในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไรครับโรงพยาบาลสระแก้ว
โรงพยาบาลสระแก้วมีคนขายแล้วไปซื้อกันเลยไปเจ้าเจ้าสุรินทร์
โอ้ อันนี้ ลูกเพจพี่ยามาจาก สระแก้วเลยนะ
สระแก้วหรือสุรินทร์คะ
สระแก้วสระแก้วครับสุรินทร์อยู่ฝั่งนี้
สระแก้ว
เมื่อกี้สุรินทร์อยู่นู่นครับ
อันนี้สุรินทร์อันนี้สระแก้ว คนต่อไปคนต่อไป
เจ้านี้พี่ยาก็โปรโมทให้เลยนะครับผม
นครพนม
อ่า ได้ไหมครับ
ฝากร้านเลยลูกฝากร้าน
ไปไปถ่ายด้านหน้าเลยนะครับถ่ายรูป
สูงเลยนะไปสูงเลยนะ
อ๋อ
เบอร์โทรเบอร์โทร ไปตามเข้าไปเลยตาม
ต่อไปนี้ถ้าวันเอกไปจังหวัดไหนเจอแล้วพี่ยาวลงจะเข้าไป
ไปเลยนครพนมสาขานครพนม
เจ้าหน้าที่อนามัย เออคุณจะไม่เป็นเจ้าหน้าที่แล้วจะขายน้ำพริกแล้วมาส่งพี่เอกมาเร็วๆฝากร้านเลยดิ
ฝากได้เลยครับฝากได้เลย
แปดริ้ว
อนามัยแปดเลี้ยว
อนามัยแปดริ้ว
ป้าก็ได้เลยป้าชื่ออะไร จำเรียงค่ะ ไปซื้อกับยายจำเลียงไป
ยายจำเนียง
เบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสองเจ็ดสี่สองสี่เก้านะครับผม แปดริ้วแปดริ้วสาขาแปดริ้วนะครับเนี่ย
แม่บอกว่า
เปิดตั้งแต่เช้า
ฝากร้านไหม
นี่คือ
ปัดโช
พริกเกาะ
นี่นะ
ดูดิ
อันนี้ของฝากอีกแล้วของฝากจากไหนครับเนี่ย
แต่ อันนี้
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ของฝากจากไหนเอ่ย
เราจะมีเดี๋ยวเราจะมีสาขาใหม่เอ้าฝากร้านเลยยินมด
จันหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะเจมดนะคะ
อ่ะพี่เอกเขาเอาทุเรียนไหมพี่อาทุกครั้งเลยนะ
อ่ะ เจม
ฝากร้านเลย
เจมดค่ะขายทุเรียนอยู่ปากช่องนะคะร้านทุเรียนบ้านมดแล้วก็
อืม
จะมารับน้ำพริกพิยาไปขายที่ปากช่องค่ะ
ไป
อืม
อ๋อสาขา
วันนี้มาเอากี่หมื่นกระปุก
อ่ะวันนี้เตรียมสัก
สาขาปากช่อง
อ่ะพี่ยาให้เท่าไหร่อ่ะพี่ให้เท่าไหร่
เอาไปหมื่นเดียวพอ
อ่ะหนึ่งหมื่นกระปุกก่อน
เอาไป
ไปซื้อได้ที่
ไปซื้อได้เลย พูดเลย
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า สี่ สอง สี่ หกร้านทุเรียนบ้านมดค่ะอยู่บายพาสนะคะถ้าเพื่อนจะไปโคราชนะคะจากแยกปากช่องตรงไปนะคะไม่ต้องเข้าปากช่องสี่กิโลค่ะ
น้ำพริกพี่ยาจะไปอยู่ร้านเจ๊มด
อ๋อนี่สาขาปากช่อง
อย่างน้อยๆต้องมีวันละหมื่นกระปุกแหละ
นี
ต้องค่ะไป่รับที่นั่นได้เลย
นะ คนไหนไม่อยาก
ออเดอร์
เดี๋ยวก่อน
นั่งรถมาไกลพวกอยู่อยู่อีสานอยู่เหนือไปซื้อกับเจ๊มดได้เลย
ก่อนผมเบรกผมเบรกพี่ยาแป๊บนึง
นะ
ผมเบรกแป๊บนึงมีให้เขาหรือ
มี
เออ
<laughs> เอ้า
มี
แล้วก็
ต้องพริกเยอะมากๆอันนี้คนแย่งกันมากเลยอ่ะ
ขึ้นป้ายแล้วนะคะขึ้นป้ายจะมีป้ายแบบนี้
อ่าขึ้นไปเขาดูนี่
จะมีป้ายแบบนี้นะคะ
อ๋อโอ้โห
นี่นี่ไปซื้อกับเจ๊มดได้เลย
นี่เป็นสาขาใหญ่เลยเหรอครับ
แต่ว่าสาขาใหญ่ยังไงก็ต้องมาแย่งกับเขาอยู่ดี
อ่
อ่าต้องมาแย่งดู
เออ
า
ดี
ไม่ว่าคุณจะใหญ่แค่ไหนยังไงคุณก็ต้องมาแย่ง
ไม่ใช่ อ๋อนี่เนี่ย
นี่นี่คือเอาป้ายแบบนี้ไปขึ้นเลย
อ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ยังไงคุณก็ต้องมาแย่งน้ำพริกกับเขาอยู่ดี
โอ้
ไม่ไม่ให้สิทธิพิเศษอะไรบ้างเหรอคะ
เขา ไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่ว่าคุณจะร้านใหญ่แค่ไหนคุณก็ต้องมันแย่งน้ำพริกกับเขาอยู่ดีไปไปแย่งเลยเจ๊มด
ไม่มี อ่า มาแย่งน้ำพริกเหมือนเดิม
เสมอกันค่ะเสมอ
เสมอกันหมด
ไว้มีโอกาสไปเยือนนะครับ
เรามีความ
จ้า
เดี๋ยว
ยุติธรรมไม่ว่าแม่ค้าเล็กแม่ค้าใหญ่เราให้มาแย่งกันหมด
สาขาสาขาโคราชปากช่องนะ อ
เราจะไม่
จะไปแย่งเป็นวันแรกเลยพี่
ืม
ไปเลยไปเลย
ดูความสามารถเจมดนะคะว่าจะแย่งได้เท่าไหร่นะคะ
ไปเลย
อ่าไปครับ
ไปติดตามเจ๊มดเลย เดี๋ยวพี่ยาจะไปให้เด็กไปถ่ายคลิปต่างหากนะไป เขา
เจ้าใหญ่
เดี๋ยวเราค่อยตามไปนี่เจ๊มดเดี๋ยววันจันทร์เราค่อยตามไปถ่ายที่ร้าน
เดี๋ยวไปไปเที่ยวโคราชครับ
นะเดี๋ยวเราค่อยตามไปถ่ายนะ ไปแย่งน้ำพริกกันได้ก่อนเถอะ
<laughs>
<laughs> ไป เอาทุเรียนเก็บไว้เลยพี่เอก เขาเอามาให้ทุกวันเลยนะ เวลาเขามานี่ก็ต้องหิ้วทุเรียน มาฝากร้านหน่อยร้านใครเนี่ยร้านใคร
อ๋อหนุ่ยอำพลครับ
โอ้ยหนูยำพลลำพูนก็ขายน้ำพริกแล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อ
ได้มาขายแล้ววันแรกเลย
โอ้ยตายแล
โอ้
ว
้
<laughs> ฝากร้าน
เพจอำพลเพจอำพล
เพจอำพลอะไร
วันแรกก็
อำพลหนุนเจริญ
อำพลหนูเจริญ
อำพลหนูเจริญ
หนุนหนุนเจริญ
หนุนเจริญ
เออ
ครับ
ขายน้ำพริก
เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยวันแรกเนี่ยมาเอาเนี่ย
ขายที่ไหนครับเนี่ย
วันแรกขายที่ไหนฝากร้านเลย
อ๋อขายตลาดโกสุมเนี่ย
ตลาดโกสุม
ขายโกสุมอยู่ที่ไหนครับ
ดอนเมืองไง
ดอนเมือง
อ๋อใกล้ๆไม่ไกลชาวดอนเมือง
อืม
ไปหาพี่อำพลเลย
ครับ
อำพลหนูเจริญ
เปิดร้าน หนุนหนุนหนุน
หนุนเจริญตามไปเลยเบอร์โทรจอง
นี่อีกสาขาดอนเมืองนะครับ
เจมดน่ารักแต่ว่าเจมดที่คนดังแน่เลย
คนดังยายมดคนดัง
อ๋
อ๋อ
ยายมดเขาคนดัง
อ
มีคนทักมีคนทักเต็มเลยว่ารู้จักพี่มดเอาเจมดมาด้วยอะไรเงี้ย
โคราช
ก็ไม่ดังนะผมก็เปิดแผงพระด้วยหลายอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
ของขายของใหญ่
ขาย
อ๋อน้ำพริกด้วยแผ่พระด้วย
มีแผงพระ
อืม
หลายอย่าง
ยังต้องขายน้ำพริกอ่ะ
อ่า
คิดดูแล้วคุณเป็นใครคุณทำไมถึงไม่ขายน้ำพริก
นี่ พอดี พอดีอยู่ปลดเกษียณก็เลยมา
อ่า
อ
ทำเกษียณ
อืม
ืม
แล้ว
อื ทำหลายอาชีพตอนนี้อย่าไปทำอาชีพเดียวนะ
เอาต้องทำหลายอาชีพสิไม่หลายอาชีพจะมีตังค์อ่ะ
ขอบคุณมาก ได้โอ้
เออ
<laughs>
ดูท้องก่อน
ใช่
ดูท้องก่อน
จ้ะ เพิ่งจะขายเพิ่งจะเอาไปวันนี้วันแรกเจ๊อยู่อยู่โซนบี
เพิ่งจะมา
ใหญ่อ่ะ
อ๋อ สาขาดอนเมืองนะครับ
ไปซื้อได้ เออไม่ต้องมา
เนี่ย ก็สาขาย่อยนะครับผมจากร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
เดี๋ยวผมจะเอาป้ายนั้นไปติด ติดไว้ข้างร้านน้ำเต้าหู้
ไปมานี่มานี่ มาฝากร้านเลย ฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยขายที่ไหน
ตลาดไทยอีสานอุดรธานีครับผม ก็ร้านกระเทียมนะครับฝากด้วยนะครับ
ไปเลยตามไปเอาเลยเบอร์โทรเบอร์โทรมีเพจไม่มีเพจ
มีเพจครับผมเพจ
ข้อหมายแม่คนลุม
ข้อหมายแม่แว่นคนลุมเลยครับผม
เพจข้อหมาย เพจข้อหมายแม่แว่นคนลุมนี่ทำไปเลย อยู่แถวไหนล่ะ
น้ำพริกมาน้ำพริกมา
ครับผม รอเลย
ผมมาแต่คนมาโดนมาหลายคนแล้วนะครับอ่ะเอาลูกเอาน้ำพริกมาน้ำพริกมา
วันนี้เขาบอกเขาแย่งได้เออ
น้ำพริกมาครับพี่ยา
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับน้ำพริก
เอาน้ำพริกมาเราไม่ไปนะ
ไม่ไปแล้วครับพี่ยา
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวเราโดนเดี๋ยวโดนกระกำ
มาอย่างนี้เลยน้ำพริก มาก่อนได้ก่อนครับผม
โทษครับโทษครับ ดูครับนี่วันเสาร์
เข้ามาข้างในไม่ได้นะครับช่วงนี้
เดินกันนะครับออกไม่ได้อะ
ตอนนี้ เพิ่งรอบเช้านะครับเนี่ย คือคนเนี่ย เยอะจริงๆนะผม
มือซ้ายเราถือกล้อง มือขวาเราถือทุเรียน
ยังไงอะ
เพจนี้คือดังแล้วไง
อ๋ออ๋อ
เพจอะไร
ตายแล้ว
ฝากแล้ว เพจลูกพลาสติกไม่ต้องฝากแล้ว
พี่ยาครับวางไหนได้ไหมเนี่ย
ไม่เหนียวไอ้เหนียวไอ้เหนียว เหนียวทุเรียนไปเก็บ
<laughs>
เจ๊มดเอามาให้
มาร้านพี่ยาอย่าลืมพกยาดมยาดมยาม่องมาด้วยนะครับ มาร้านพี่ยาต้องพกยาดมมาด้วยหน่อยคนเยอะมากครับวันเป็นลมกันนะนี่สมุนสมุนไพรดมให้ไว้นะ
ถ้าอยากป้ายได้ป้ายแบบนี้ต้องซื้อน้ำพริก สามพันห้าขึ้นนะครับผมถึงจะแถมป้ายพร้อมโฆษณานะครับ
ยาดมมาดาม
อันนี้เป็นส้ม
มีไอ้นี่ด้วย
หวานหวาน
นี่ต้มสามโลร้อย
หอมมากเลย
ไปดู
สามโลร้อยนะหมดก่อนเที่ยงแน่นอนวันนี้
ส้มน้องเสือ
ตอนนี้ผมหยิบยาดมมาทุก
พี่เอก
ทุกเพจบอกไงปะขายยาดมด้วยเลยพี่เอกโอ้โห
กินละ
หอม นี่
มันหวาน
ควรพกมานะเพราะผมผมผมเห็นคนเป็นลมบ่อย
มาถึง
อ่ะต้องพกติดตัวไว้ครับนี่ปากกา อันนี้หอมมากเลยครับมาดามกิ้ง เป็นสปอนเซอร์ล่าสุดของพี่เอก Channel นะครับฝากไปด้วยครับมาดามกิ้ง หอม ชื่นใจ ผมนี่พกติดแล้วตอนเนี้ย ถ่ายรูปหน่อยครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ เก็บเรือข้างเลย หนึ่งสอง เดี๋ยว
เดินดูก่อน
ข้าวเปี๊ยะอร่อยนะเจ้าบอกเลยว่าข้าวเปี๊ยะอร่อย
มา
ตลาดกำแพงแสนจริงๆครับแวะ
มาเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น ของหวานนะครับ ขนม เปียกปูนแล้วก็ ขนมชั้นขนมไทยขนมชั้นนะครับผม
ข้างหน้าพี่ยาบอกจะพาไปดูข้างหน้า
อะไรนะแถวลูกเย็น
อ๋อดูชิวลูกชิ้น
โอ้ยร้านนี้ไม่ต้องแนะนำมั้ง
หมดแล้ว
จะหมดแล้วครับผมยัง
ฮะ ร้านนี้ลูกชิ้นพี่เอกลูกชิ้นเป็นเอก
นี่
ชิ้นเป็นเอก Channel เขาย่างไม่ทัน
ย่าง ย่างไม่ทันร้านดังในใช่
นี่โอ้ย
ยังไม่ย่างยังไม่ย่าง แม่ค้าบอกว่ายังไม่ย่าง
ใหญ่เลย
ไปไป
พอแล้ว เฮ้ยกลับบ้านเลยไหมกลับบ้านเลยไหม เฮ้ยกลับบ้านเลยไหม คนที่สาม ให้พี่เอกกลับบ้านเลย
นี่เป็นร้านลูกชิ้นที่เป็นเอก Channel นะครับผมเนี่ยย่างสดๆร้อนๆไม้ละห้าบาทเท่านั้นนะครับผม กับน้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะครับผมฝากอีกหนึ่งร้าน หมด วันนี้หมดแล้วเลยครับเนี่ย
ไม่ทัน แค่นี้ก็ไม่ได้
เค้ก
ค่ะมาสองคนจ้าสิบบาทค่ะ
ก็แน่น
สิบบาทค่ะ
อันนี้ก็แย่งกันนะ
ค่ะสิบบาทกันค่ะ
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว คนก็จะมา
โอ้ย
ไป ตาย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 
ไหม
ที่เดินหน้า
ดู
เป็นน้ำพริกแกง
เขาก็ปลูก
เล้งนะครับตัวแทนจำหน่ายในราคาของพี่ยานะครับ เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายเราจะมียอดเอ่อเขาเรียกนะ ปริมาณที่ไม่เท่ากันสำหรับพี่ยา
แต่มันมีหลายอย่าง
พิเศษ
เพิ่นนะน้อง
ติดต่อพี่ยาได้เลยครับภายใต้
เออ
ตัวแทนจำหน่ายของพี่ยานะครับ
ละลายน้ำร้อนนะ
ดมไปดมมาอย่าดมนหายไปไหนแล้วเนี่ย
น้ำร้อนนะมึงอย่าใส่น้ำเย็นนะ
นะครับ
นะ
ดมไปดมมาอย่าดมหายพี่ยา
ป้าขอไปหน่อยลูก
ดมหาย
ไปดมหายไปแล้ว
ก็มัวแต่จีบสาวอยู่
อย่าดมลม
มันจะไปขายได้ไงเรา
ตกลงไปน้ำจิ้มลูกชิ้นหรือเปล่า มันหายไปไหนยาดมผม
เอานั่งกันดิพี่เอก
ไม่ร้อนเหรอครับ
ไม่ร้อนเหรอเนี่ยไปนั่ง
ร้อนเหรอครับไม่นั่งร่ม
ฮะ
ร้อนไม่มีที่ไป
ร้อนแต่ไม่มีที่ไป
เชิญครับเชิญครับ ชิมดูก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับซื้อไม่ซื้อยังไม่ตัดสินใจซื้อออกมาซื้อก็ได้หรือจะซื้อแล้วเดินเข้าไปเลยก็ได้นะครับได้ครับ สำหรับน้ำส้มเทเราไปซุยสดชื่น
ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไม่ใส่สารเจือปน
กับร้านพี่ญาคนรุมนะผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ผสม